เอาละครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับเราอยู่กับเกม FANS Dungeon นะครับวันนี้เกมนี้นะครับผมตั้งใจจะทำรีวิวตั้งแต่วันแรกเลยนะตั้งแต่วันที่ผมได้รับตัว whitelist มานะครับผมแต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาหลายอย่างมากคือ ผมพยายามอัปโหลดไฟล์ละแต่มันอัปโหลดไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ยผมทำไว้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมแต่ว่ามันอัปโหลดไม่ได้ เนี่ยวันแรกวันที่1วันที่2แต่ผมเปิดไฟล์ใน Google Drive มันเปิดได้นะแล้วผมเล่นกับ ครอบครัวนะครับแล้วก็มาลองดูว่าเฮ้ยเขาชอบหรือเปล่าจริงๆตัวละครทั้งหมดนะครับครอบครัวผมจะรู้จักมากกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย ผมมาเสียดายมากเลยพอมันอัปโหลดไม่ได้ใช่ไหม ผมก็เลยต้องมาอัดคลิปใหม่นะครับผมแล้วก็ไปบอกทีมงานว่าเฮ้ยทีมงานครับมันยังอัพส่งได้อยู่ไหมครับทีมงานเขาก็น่ารักมากเลยนะคือพอผมถามปุ๊บเขาตอบกลับมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาล็อกชื่อให้ก่อนด้วยอะไรเงี้ยคือโหเขาน่ารักมากเลยผมก็เลยเดี๋ยวทำคลิปหน่อยแล้วกันไหนๆก็
เลือดเพิ่มหรือว่าเลือดลดอันนี้คือไม่รู้
เนี่ยครับ อัดไว้
ไว้ปิดหน้าไปส่วนด้านหลังอ่ะน่าจะเป็น
เสียดายมากนะเสียดายไม่เป็นไรก็ถือว่ามันผ่านมาแล้วนะครับพอกดอัปโหลดเนี่ยมันไฟล์มันเสียเนาะไม่รู้เป็นเพราะว่าผมอัดนานไปหรือเปล่าแต่ปกติผมอัดนานผมก็เอาขึ้น Google Drive แล้วก็มาทำได้เนาะแต่วันนี้ทำไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรเอาเรากลับมาอย่างเกมละกันนะครับผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเกม FANS Dungeon นะครับให้ใช้ Bitkub Next นะครับลักษณะตัวเกมนะครับผมมันจะเป็นเกมส่งตัวละครลงไป dungeon เพื่อตะลุยด่านมากกว่าตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็น Motherboard เนาะแบบว่าส่ง 3-3 เข้าไปแล้วต่อสู้กันสรุปแล้วไม่ใช่ส่งไปเลยครับทั้งวันเลยก็คือตอนนี้ closed beta เขาลดจาก8ชั่วโมงให้มาเหลือ1ชั่วโมงนะครับตอนเล่นจริงก็อาจจะส่งตัวละครเรา3ตัวลงไปนะครับเพื่อใช้เวลา8ชั่วโมงในการค้นหาแร่แล้วกลับออกมาเราก็แค่กดเคลมแร่ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับความสนุกมันอยู่ตรงไหน ความสนุกนะครับอยู่ตรงที่เราเปิดตัวละครนะครับผมและ การแต่งตัวละครนะครับโดยตัวละครนะครับทางทีมงานเขาเคลมที่ผมอ่าน white paper นะ มีด้วยกันกว่า10ล้านแบบ เยอะมาก โดยจะมีส่วนหัวส่วนลำตัวส่วนกลางในการสลับกันแล้วก็มีไอเทมสวมใส่อย่างหมวกและก็อาวุธนะครับผม และค่า status ก็มีค่าความทนทานค่า con ค่า strength ค่า agi ค่า dex ก็คือทั่วไปนะครับผม ส่วนการอัญเชิญฮีโร่ครับจะมี หลายสีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู การอัญเชิญฮีโร่นะครับผมจะมีทั้งหมดหลายสีก็คือจะมีสีขาวนะครับก็คือตัวแบบว่า common เลยถ้า uncommon ก็จะเป็นสีฟ้านะครับถ้าสีม่วงแบบเนี้ย ก็คือเป็น rare นะครับผมระดับความหายากแต่มันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีเหลืองเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับมีเพื่อนๆใน Telegram เขาลงไว้นะครับถ้าเป็นสีเหลืองทองๆแบบเนี้ยครับนั่นแหละคือตัวแบบ Immortal ซึ่งมันเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับเล่นง่ายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบต่างๆกันบ้างนะครับ ด้านบนนะครับผมแถบด้านบนเลยก็คือทรัพยากรนะครับขวาบนนะครับผมตัวนี้ก็คือในส่วนของ การตั้งค่านะครับผมแล้วก็แร่ธาตุนะครับไล่ไปเลยนะครับไอตัวหน้าสุด 5/5 นี่คือ Stamina นะครับที่ใช้ในการลงในแต่ละวันเนาะแล้วก็เหรียญไกอานะครับเหรียญนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือสามารถใช้ซื้อที่ดินได้นะครับผม แล้วก็เหรียญ fan token dungeon นะครับสามารถซื้อตัวละครพิเศษได้นะครับผมส่วนเหรียญคริสตัลนะครับจุดเด่นของมันก็คือซื้อตัวละครได้นะครับเป็นตัวละคร ธรรมดาแหละไม่ถึงขั้นพิเศษมากเหมือนเหรียญ fan token นะครับคือเหรียญไกอาเนี่ยครับกับเหรียญคริสตัลนะครับซื้อได้ทั้ง2อันเนาะแต่โดยส่วนตัวที่ผมเปิดได้นะเหรียญคริสตัลนะครับจะมีโอกาสเปิดได้ในส่วนของตัวระดับ rare ขึ้นไปได้มากกว่านะครับผมถ้าผมเปิดเหรียญไกอาส่วนใหญ่จะเปิดได้ตัว common นะครับผมกับตัว uncommon โอเคนะครับด้านบนชื่ออันนี้ก็คือชื่อนะครับถ้าเกิดซ้ายบนนะครับเอาละส่วนเมนูตรงกลางนะครับขวากลางตรงนี้ก็คือโหมดผจญภัยแล้วก็โหมด PVP นะครับถ้าเราจะลง dungeon เราก็กดลงตัวนี้นะครับผม ส่วนโหมดด้านล่างนะครับผมเมนูด้านล่างนะครับเริ่มจากตัวฮีโร่เลยนะครับเป็นตัวฮีโร่ของเรานะครับที่เรามีทั้งหมดนะครับถ้าเราจะปลด limit นะครับเราต้องมีเลเวล10ถึงจะปลดได้ก็คือกดคลิกที่ได้เลยถ้าเราอยากจะรวมร่างนะครับ เราจะต้องกดคลิกไปก่อนนะโดยการเลือกตัวแรกว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับตัวนั้นน่ะคือตัวที่ตั้งต้นในการที่จะเอามารวมร่างเดี๋ยวดูนะผมจะเอาตัวหมวกเหลืองนี้นะขึ้นก่อนปุ๊บ เห็นไหม แล้วเราก็ค่อยไปเลือกว่าเราจะเอาตัวไหนในการย่อยตัวที่อยู่ด้าน ซ้ายมือคือตัวหลักนะครับผมในการที่จะ เล่นต่อก็คือไม่ได้ย่อยสลายไปไหนนะครับส่วนตัวที่อยู่ขวามือเป็นตัวที่กดปุ๊บหายไปทันทีเดี๋ยวผมกดให้ดูสักตัวนะโอเคดูนะครับ ซ้ายมือของผมจะบวก13จากพลัง36เห็นไหมจะบวกทนทานบวก7แล้วก็บวกพละกำลังมาอีก3ถ้าเกิดผมกดผสมผมจะเสียคริสตัล10นะครับคริสตัลผมมี 1,600 กว่าจะถูกลดไปเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับ ผมขออธิบายเรื่องธาตุของตัวละครเนาะจะมีทั้งหมด3ธาตุนะครับมีค้อนกรรไกรกระดาษและมีธาตุพิเศษอีก1ธาตุคือธาตุที่4ก็คือพวกที่ไร้ธาตุนะครับผมธาตุมีผลสำคัญต่อการลง dungeon มากนะเพราะว่าถ้า dungeon เป็นค้อนเราเอาค้อนไปลงก็ไม่ได้บวกอะไรถ้าเราเอากรรไกรไปลงเราก็ติดลบถ้า dungeon นั้นเป็นค้อนแล้วเราเอากระดาษไปลงเราก็จะบวกตัวละคร status ก็จะบวกเพิ่มนะครับ EXP ก็จะได้เพิ่มด้วยนะครับผม เห็นไหมครับเมื่อกี้สังเกตเห็นอะไรไหมเดี๋ยวผมกดให้ดูเพื่อนๆอาจจะมองไม่ทันเห็นหัวเหลืองผมไหมครับค่าพลังจาก30กว่ากลายเป็น49แล้วทนทานกับพละกำลังผมเพิ่มขึ้น เนี่ยคือง่ายๆนะครับวิธี โอเคทีนี้ในกระเป๋านะครับ อาจจะมีอะไรบ้างจะมีของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่แยกประเภทนะครับรบกวนทีมงานเลยนะครับลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดอันเนี้ยเราจะไม่รู้ใช่ไหมอันไหนเป็น common ไหนเป็น rare เลย ถ้าอันไหนเป็น rare ครับให้ทำสีให้หน่อยก็ได้ เพราะว่าจะได้รู้ว่าอย่างหูฟังเนี่ยเป็น rare หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เลยเป็นสีเทาหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่บอกว่าอันไหนคืออุปกรณ์ที่กินเป็นอาหาร เพิ่ม stamina หรือเปล่าหรือเพิ่มพลัง แล้วก็อันไหนเป็นอุปกรณ์สวมใส่อันนี้เราไม่รู้เลย หรืออุปกรณ์ไหนจะต้องไปค้าก่อน ไปทำเป็น item ก่อน แล้วก็มาผสมกันหรือเปล่า อันนี้ น่าจะมีการแยกย่อยนะครับผมในกระเป๋า ส่วนของที่ดินนะครับผมอันนี้ผมลองมา3วันแล้ว ผมกดไม่ทันสักวันหนึ่งนะครับ แล้ววันเมื่อวานวันสุดท้าย ก่อนวันสุดท้ายมั้งผมลองไปกดดูนะครับ แล้วปรากฏว่า error อีกเท่ากับว่าผมก็ไม่ได้มารีวิวเรื่องของที่ดินนะครับ แต่เท่าที่จับใจความได้จาก Telegram ที่เขาคุยกัน คนที่มีที่ดิน แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนๆมาลงที่ดินนะครับ เราจะได้เหรียญคริสตัลเพิ่มนะครับผมเอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกัน คนที่มีที่ดินน่ะจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันเหมือนกับนักลงทุนนะครับ ซื้อที่ดินไว้นะครับผมแล้วก็คือเหมือนกับว่าซื้อ dungeon ไว้ แล้วก็มีคนมาลงเยอะนะครับ เราก็จะได้เงินปันผลตรงจุดๆนั้นเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นมานะครับ ส่วนร้านค้านะครับ ก็จะมีกล่องสมบัติให้เปิด กล่องสมบัติที่เปิดนะครับ ก็จะเป็น item พวกนั้นแหละที่ผมให้ดูนะครับ ผมก็ลองกดสุ่มดูนะครับผมมันก็จะเป็น item พวกหูฟังพวกสเต็กพวกกล่องปลากระป๋องอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนของตกแต่งก็จะซื้อปุ๊บก็จะไปในส่วนของที่ดินนะครับ ผมไปตกแต่งที่ดิน โอเค ส่วนการอัญเชิญนะครับ เบื้องต้นเลยนะ ถ้าเราจะเล่นเกมนี้เราต้องมีตัวละคร3ตัวนะครับผมขั้นต่ำเลย เขาจะบอกเลยว่า common uncommon rare แล้วก็ immortal อ่ะอัตราการออกเท่าไหร่เห็นไหมครับการสุ่มแต่ละครั้งเห็นไหมครับ และสามารถสุ่มได้2แบบก็คือเหรียญคริสตัลกับเหรียญไกอา และแบบที่สำคัญที่สุดก็คือ เหรียญของ แฟน dungeon เขาเขียนว่าอัญเชิญได้ account ละ1อันนี้แหละ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะ อาจจะมีคนปั๊ม ID เพื่อเปิดหรือเปล่า แล้วก็โอนตัวดีๆมาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ เพราะว่ามันจำกัดเกินไปไง แต่อันนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่ ดีอะนะครับ เท่าที่ดู โอเค มีอะไรอีกที่เพื่อนๆรู้ แล้วก็มีการจัดอันดับนะครับ เกมนี้นะครับสนุกตรงเล่นกับครอบครัวนะ ผมลองเล่นกับลูกๆผมแล้วนะครับ ลูกๆผมตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นกับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ รู้จักมากกว่าผมด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก่อนที่จะเข้าไปเล่นผจญภัยเดี๋ยวผมขอสุ่มให้ดูสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม ผมกดอัญเชิญให้ดูสักอันหนึงก่อนโดยการอัญเชิญ10ครั้งเลยเพราะว่าผมยังไม่เคยกดแบบ10ครั้งเลยนะครับ ผมทำคลิปมา3วันนะเสียดายมากเลยคลิปผมไม่สามารถอัปโหลดได้นะครับ วันนี้ก็เลยมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปแบบรวบรัดเลยละกันให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อย่างเงี้ยครับผมได้สีม่วง2ตัวเห็นไหม นี่คือระดับ rare นะครับดูค่าพลังเลยครับเห็นไหมเอ้ย1 2 3 4 4ตัวเห็นค่าพลังไหมเยอะมากนะครับผม ส่วนสีขาว สีฟ้าน่าจะเป็น uncommon นะครับผม ไม่มีสีขาวนะครับ เขาอาจจะปล่อย rate ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเท่าที่ผมอ่านใน white paper สี common นี่คือสีขาวนะ โอเคอ้าวเราไปในจุดที่สำคัญกันเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนของการผจญภัยนะครับการลง dungeon ผจญภัยใช้ stamina 1ครั้งเสมอนะครับผม อันนี้คือทีมสำรวจที่ผมส่งไปก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวผมค่อยส่งออกเดี๋ยวผมลองส่งไปให้ดูอีกสัก dungeon หนึ่งสมมุติผมเลือก dungeon นี้นะครับในการเข้าไปเดี๋ยวเราลองกด go นะ ทีเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าให้มีตัวละครขั้นต่ำมา3ตัวในการเลือกนะครับคุณเห็นอะไรไหมเลเวล20เห็นไหมครับจะลงได้สูงสุดเลเวล20แล้วมีทั้งหมด20ชั้นนะครับแล้วเป็น dungeon ประเภทค้อนเดี๋ยวคุณดูนะผมจะเลือกกรรไกรลงไป เห็นอะไรไหมครับ-9ถ้าเพื่อนๆจับจุดตรงนี้ได้แล้วอ่ะเพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าโอเคถ้าเราจะลงค้อนนะครับ ให้เลือกกระดาษ เห็นไหมครับมันจะบวกเพิ่มขึ้น ทีนี้เราก็เลือกกระดาษทั้งหมดเห็นไหมครับ มันก็จะบวกเยอะขึ้น พอบวกเยอะขึ้นปุ๊บเราก็อาจจะไปใช้ชั้น2หรือชั้น3ก็ได้เมื่อ status พลังลบรวมกันแล้วมันบวกเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเมื่อเราได้โบนัสเพิ่มขึ้นเดี๋ยวดูอะไรนะเดี๋ยวผมเลือกกรรไกรสักตัวหนึ่ง ติดลบ7บวก4บวก3เห็นไหมครับเหลือ0โอเคถ้าเกิดผมเลือกค้อนล่ะ เห็นไหมครับบวกแค่7เพราะว่ามันเสมอ โอเคพอเพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆเข้าใจแล้วเพื่อนๆก็เล่นได้เลยนะครับแล้วทีนี้พอเลือกเสร็จปุ๊บ มันจะเข้าชั้น3ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าขั้นที่3มันต้องใช้พลังลบ227เห็นไหมครับผมมีพลังลบ124บวก11ผมจะลงได้แค่ชั้น2ถ้าเกิดผมลงชั้นนี้เสร็จภายใน1ชั่วโมงนะครับเวลา1ชั่วโมงผมก็จะได้ EXP 166แต่ในความเป็นจริงนะครับผมตอนที่ Open Beta เปิดเขาบอกว่ามันจะกลายเป็น8ชั่วโมงนะในการลง1ครั้งอันนี้ให้เพื่อนๆทราบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมกดลงให้ดู เรียบร้อยพอเข้ามาปุ๊บหน้าตาหน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวละครเราก็จะสู้กับ monster ไปเรื่อยๆจนครบ1ชั่วโมงเราสามารถกดออกได้เลยแต่อย่ากดล่าถอยนะถ้ากดล่าถอยปุ๊บมันจะเหมือนกับการกดเคลมภารกิจนะครับผมไม่ต้องไปกดนะครับกดออกมาจาก dungeon ทีเนี้ยเราก็กดคลิกขวาตรงเมนูตรงนี้นะครับทีมสำรวจคุณเห็นไหม มันจะเขียนว่าจบแล้ว กับตัวที่เพิ่งลงไปเราสามารถส่องดูได้นะครับตัวที่ลงไปถ้าเกิดเรากดเคลมปุ๊บเราก็จะได้ reward เท่านั้นแต่ถ้าเกิดตัวที่จบแล้วภายใน1ชั่วโมงครับลองกดเข้าไปดูนะ เราก็จะบอกว่าเราได้รางวัลเท่าไหร่บ้างนะครับกดรับสมบัติมันจะต่างกันนะเห็นไหมกดรับสมบัติยืนยันนะครับเราก็จะได้ EXP 216 กับหินแร่มา 495 นะครับเป็นการตกลง เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับง่ายไหมเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูอีกอันหนึ่งนะ สมมุตินะผมเอาทีมหลักผมลงนะครับนี่คือทีมหลักผม เลเวล 4เห็นอะไรไหมครับผมลงไว้ถึงขั้น3 308บวกกับ29อีกนิดเดียวนะครับผมจะได้ถึงขั้น4แล้วนะครับก็คือ356นี่ถ้าเกิดผมเอาตัวละครต่างๆมากดกินผมก็จะได้ไปถึงขั้น4ด้วยนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นบั๊กนะครับ ยังเป็นบั๊กอยู่ อันนี้ผมเจอบั๊กนะ ไม่เป็นไร โอเคครับอันนี้ยัง closed beta แล้วก็ยังมีอะไรบั๊กนิดๆหน่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าตัวเกมครับ ความสนุกเลยนะครับอยู่ที่การเปิดกาชาปองแล้วก็เล่นกับครอบครัวนะครับผมแล้วก็มีการสุ่มไอเทมต่างๆโหมด PVP ยังไม่มาถ้า PVP มาเพิ่มเกมน่าจะสนุกมากกว่านี้ถามโดยส่วนตัวผมเล่นไหมผมเล่นแน่นอนนะครับเกมนี้แล้วก็ผมจะเล่นเกมนี้โดยการใช้เวลากับครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าผมลอง test วันแรกแล้วลูกสาวคนโตของผมนะครับอายุ6ขวบเล่นได้นะครับผมส่วนลูกชายของผม4ขวบก็มาทดลองเล่นแล้วก็มีความเข้าใจในเนื้อหาของเกมแล้วพอเขาเห็นฉากต่อสู้อะไรเขามีความสนุกเราได้คุยกับเขาด้วยนะครับผมลองดูครับลองเข้ามาเล่นเกมนี้ดูนะครับลองใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วเกมนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยครับถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเข้าโลกบล็อกเชนเลยแล้วอยากจะลองจับเกมอะไรที่สามารถที่จะได้เหรียญมาจริงๆ earn เหรียญได้จริงๆเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหมาะกับคนยุคเก่าอย่างผมนะครับผม แล้วก็เหมาะกับเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะสะสมตัวละครนะครับผม เกมเล่นไม่ยากเล่นง่ายมากนะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่นะครับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ